ตัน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 เข้าสู่ Q&A นะครับ Q&A ฝั่งเฟซว่าไงโย อ้าวมีคำถามทุกคำถามจะมีประโยชน์หมดนะครับ ให้โปรดให้เข้าใจว่าคำถามของท่านนั้นจะมีประโยชน์เหลือหลายนะครับ จะถามในสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ก็ได้โอเคไหมครับ หรือจะถาม โดยส่วนตัวว่าไปรู้เรื่องอะไรที่ก่อนมานี้รู้เรื่องก็ว่าไป ยังสงสัยในเชิงปฏิบัติก็ไม่มีปัญหา หรือว่าสงสัยได้ยินมาได้ฟังมาก็เอ่ยถึงต้นทางมาหน่อยนึงก็แล้วกันอย่างเงี้ย มันจะได้รู้ว่าเอามาจากไหนอย่างไร มันจะได้เข้าใจเวลาลุงตอบลุงไม่ได้ทับถมใครหรอกบอกก็ได้นะครับ นะ ทับถมไปทำไมมันได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ ยุคนั้นท่านเป็นอย่างนั้นยุคนี้ท่านเป็นอย่างนี้ มันก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปนะครับอย่างพรุ่งนี้ผมจะขึ้นหัวข้อไว้ก่อนว่า กฎแห่งกรรม กฎธรรมชาติแล้วกฎการเปลี่ยนแปลงซะก่อนนะครับถึงจะคุยเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หัวข้อเลย โค่นล้มราชาธิปไตยนะครับ มันใหญ่มากครับก็ต้อง เอาเฮตนั้นไว้ก่อนหนึ่งเวลาพูดใครแล้วมันจะอยู่ในกรอบนั้นนะครับ แล้วมันก็จะเข้าใจได้ พร้อมๆกันตรงกันมากน้อยแค่ไหนประการใดประมาณนั้นครับ นะ จะแจ้งเพื่อทราบเป็นข้อสุดท้ายนะพรุ่งนี้ข้อที่16นะครับ16ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวานและขมขื่น16 เดือนเหมือน16 ปี จบข่าวแค่นี้ลุง <laughs> ไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวสุรพลมาจะเอแล้วก็ยุ่งอีก เดี๋ยวปลุกสุรพลตื่นขึ้นมาลุยกับลุงก็ยุ่งอีกโอ้ย ลุงก็ไปหา นะ <coughs> ท่านอยู่เฟซอยู่อะไรก็ว่ากันไปทีนี้ครับ ลุงก็เปิดตรงไหนเนาะเดี๋ยวเจอเอง ตะแลนตะแลน โอ้โหอยู่ไกลจังเลยนะ หาอยู่ไกลจัง อุ้ย ยังไม่เจออีก วันนี้วันที่15ใช่ไหม เดี๋ยวดูดีก่อน15ไปแล้วนะโอ้ใช่ใช่ ในวันที่16ทั้งนั้นนะ เปิด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมอยู่ไกลนั่นล่ะ ทำไมอยู่ไกลนั่นล่ะ เฮ้ยมาอยู่ไกลนักล่ะ เฮ้ยอยู่ไกลจัง โอ้โห รอบโลกมาหลายรอบแล้วเนี่ย สร้าง ย่อมมี เสื่อมสลายใช่ไหมคะ มนุษย์ไม่สร้างมันก็เสื่อมครับ เรื่องของเมื่อวานนี่นะ อะไรกัน เฮ้ย เคลียร์ที ศูนย์วิจัยนั่นนะ ไม่ถึงอยู่ไกลจังนะ โหหามาหลายคุ้งน้ำไม่เจอเลย ตามหาหลายคุ้งน้ำ ตามหาหลายคุ้งน้ำ โอ้โห เอาละค่ะมาแล้วจ้า อะไรต่อนี้คุยกี้นี่คืออะไรวะเนี่ย YouTube อ๋อ สด กดเข้าไปซับโป๊ะ เอาละค่ะมาแล้วจ้า อะไรต่อนี้คุยกี้นี่คืออะไรวะ YouTube อ๋อ สด เชิญครับผมสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับผมเชิญครับ
ค่ะ หนูดาวโลก ลุง
ดาวฤกษ์ดาวนพเคราะห์เราเลือกดวงไหน
ค่ะคุณลุง
ดาวฤกษ์ดวงไหนฟังก่อนฟังก่อน
ที่หนูอยาก ค่ะ
ดาวฤกษ์ที่อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเรียกว่าดาวฤกษ์ที่เห็นกันทุกวันเช้าๆเย็นๆเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณลุง
เหรอ
ไม่รู้ดาวฤกษ์ไหน
ฉายาเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ดาวฤกษ์ของคุณลุงอะค่ะ
เหรออ๋อโอเคอาเชิญถ้างั้นว่ามาเลยครับ
คุณลุงคะพอดีหนูจะรบกวนสอบถามนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึก แล้วก็มีความนึกคิดอะค่ะ ในเวลาเดียวกัน มันชัดมากอะค่ะคุณลุงซึ่งบางทีมันมีทั้งบางทีมันก็รวมกันบางทีมันก็แยกกันนะคะคุณลุง
อืม
แต่พอมันก็ชัดมากจนแบบบางทีมันความรู้สึกตรงเนี้ยค่ะมันมาลุมเราเลยค่ะคุณลุง
อืม อืม
พอมันมาลุมเราปุ๊บเราก็รู้สึกว่า เราก็ดูมันนะคะเหมือนเราดูมันนะคะคุณลุงเราเห็นมันอะ
อืม อืม
มันก็มีทั้งภาพด้วย
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกด้วยอะค่ะคุณลุง
ครับผม ก็ดีสิ
เรา ค่ะพอเรา รู้สึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็บอกกับตัวเองว่าอ่ะเรายอมแล้วบอกยอมเนี้ยค่ะคุณลุงยอมพอเราพูดรู้สึกคำว่ายอมเนี้ยค่ะ
อืม
มันเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างอะค่ะเหมือนแบบมาครอบเราอะค่ะเหมือนกับ เราเห็น ความรู้สึกของเราอะค่ะ
อืม
แบบความรู้สึกนึกคิดของเราอะค่ะคุณลุงมัน
ฟังจะได้ครับ
แยกกันออกมา
เอาตอบผ่านความรู้สึกก่อนที่มันผ่านมา เอา common sense ของเราว่ารู้สึกมันดีไหมหรือว่าไม่ดีเอาคนเรื่องมาก่อน
ความรู้สึกนี่คือมันเป็นความรู้สึกทุกข์ใจอะค่ะคุณลุงความทุกข์อะค่ะ
เป็นความทุกข์นะเอาละฟังมันเป็นทุกข์เนาะ แปลว่าจำแนกแยกแยะแยกย่อยไม่ออกนั่นเองนะครับเพราะบางทีก็อ้าวเดี๋ยวก็รู้สึกมาผ่านผิวกายเอ้ยแล้วก็นึกคิดต่อมันก็ไปมาคล้ายๆมันเล่นรูปกับนามอยู่ นะในส่วนที่มันไม่บริสุทธิ์เนี่ย คำว่าความรู้สึกก็คือตัวเรามันไม่บริสุทธิ์อยู่แล้วต้องจำเลยแหละครับความนึกคิดก็ยังไม่บริสุทธิ์อยู่ แต่บริสุทธิ์ก็คือเรื่องของจิต ตอนนี้ไม่ได้พูดถึงคำว่าจิตนะครับ พูดกันว่าตัวร่างกายกับตัวใจนั่นจะผกผันกันอยู่ระหว่างความรู้สึกกับความนึกคิด มันเหมือนแยกกันบางทีเฮ้ยเป็นความนึกคิดเป็นนามเนี่ย นามคือทางใจคือไม่บริสุทธิ์อยู่แล้วล่ะ นะครับ เฮ้ยบางทีก็กลับมาบางครั้งเป็นตัวเรา มันเหมือนกันแยกออกไปสักหน่อยนึงแล้วก็มารวมกันอีกทีนึงเนี่ย ก็อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รวมแล้วก็แยกกันอย่างเงี้ย ทำให้เราสับสน โอเคไหมครับ แล้วจึงมีคำถามมาหาลุงหน้าวันนี้ เอาละฟังให้ดีนะ วิธีการ ไม่ยากเลย ตามดูตามรู้ไปเรื่อยๆเล่นกับมัน สิ่งที่เราจะต้อง มีสติ conscious เนี่ย คือลมหายใจของเราต้องคุมให้อยู่ มันจะหลับไปก็ปล่อยมัน ถ้าไม่หลับ สติเราต้องอยู่กับตัวนี้เล่นแบบมันเห็นในตาเราเนี่ยครับไม่มีอะไรหรอก นะ แค่นี้เอง ไม่มีอะไรสูญเสีย นะครับย้ำอีกครั้งเป็นครั้งที่105ตามดูตามรู้ จนกระทั่งเมื่อเวลามันสะสางกันในลักษณะที่มันลงตัวแบบสมดุล ความนึกคิดของเรามันก็จะกลายเป็นคำว่ากลางกลางหรือว่างกลางก็แล้วกันฮะหรือสงบ ใจจะสงบ พอสงบปุ๊บเท่านั้นนะฮะมันจะหลุดเข้าไปหาเรื่องของจิตต่อ ตรงนั้นนะฮะ ยิ่งละเอียดกว่าที่เราคุยกันนี่เยอะ เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกหัด ระหว่างความรู้สึกกับความคิดเป็นการฝึกหัดให้มันคุ้นเคย คล้ายๆโอ้โหติวเข้มนะแบบต้องทำตลอดนะครับ แต่เวลามันหลุดทางจิตเพราะมันละเอียดมากตรงนั้นนะฮะมันยิ่งทำให้จำแนกแจกแจงยากเหลือเกิน นะ
ค่ะ
เหมือนกับฝึกความแข็งแกร่งของกายของเราและใจของเรานั่นเองครับนั้นอย่าวิตกอกกระเพื่อมครับนี่คือคำตอบสุดท้ายก็ขอให้ตามดูตามรู้ไปเรื่อยๆจบข่าวครับ
ค่ะคุณลุง ก็เหมือนที่คุณลุงพูดอะค่ะหนูก็ตามรู้ตามดูตามรู้ไปนะคะคุณลุงหนูก็เล่นกับเขาอะค่ะ จน มันเบาอะค่ะคุณลุง มันเบาแล้วมันก็หลับไปเลยอะค่ะ
ดีนะ ดีเลยฮะคำว่าดีเดี๋ยวลุงเบรกดีไว้ก่อนดีเลยนะ ผลตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
จ้ะ
ยืนยันมันแน่นอนนะตรงนี้จะดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ อะไรที่มันบกพร่องตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ต้องรู้เอง ส่วนนู้นนี่นั่นมันก็จะปรับได้ดีขึ้น เช่นยกแขนไม่ค่อยสะดวกเฮ้ยมันสะดวกเว้ยเงี้ย ก้มไม่สะดวกเฮ้ยสะดวกกว่าวะเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายก้มเงยก็ทุกอากัปกิริยาค่อนข้างจะว่องไวทันใจดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นนั่นเองนี่ผลจากการที่ได้จากสมาธิครับผมเชิญครับ
อ๋อ คุณลุงค่ะจริงเลยค่ะคุณลุงสาธุค่ะคุณลุงขนลุกเลยค่ะคุณลุง คุณลุงคะแล้วมีอีกคำถามหนึ่งนะคะคุณลุง
จริงไหมที่ว่ามันคิดจริงไหม
จริงค่ะคุณลุง
อืม
คือตอนที่หนูเล่นกับเขาอะค่ะหนูเห็นความเจ็บหนูเห็นหลายๆอย่างทุกเรื่องอะค่ะมันเข้ามาคุณลุงแล้วกลายเป็นว่าตัวหนูเบาแล้วก็
อืม
อาการที่หนูเจ็บที่คุณลุงบอกยกแขนไม่ขึ้นยกอะไรไม่ขึ้นมันเช้ามามันเบาเลยค่ะคุณลุง
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้หนูมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะคุณลุง
อ้าวเปลี่ยนเรื่อง เชิญครับ
คือตอนที่เราอยู่ในที่ที่มีเสียงดังๆอะค่ะคุณลุง
อืม
เรากลับ มันกลับไม่ดังอะค่ะคุณลุงมันเหมือนแบบ เราอยู่กับตัวเราได้ค่ะรู้สึกเราไม่ได้รำคาญกับเสียงที่ดังอะค่ะมันไม่ได้ทำให้เราหงุดหงิดอะค่ะคุณลุง เราก็อยู่กับ
อืม
ตุ๊บตับของเรานะกับความรู้สึกของเราข้างในอะค่ะคุณลุง
อืม
แต่พอเราที่เรามาอยู่ที่แต่กลับเวลาที่เรามาอยู่ที่เงียบๆอะคุณลุงอย่างก่อนหลับก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะคุณลุง เราจะทำสมาธิอะค่ะ มันเหมือนกับว่า มันเงียบแต่ข้างในเรากลับได้ยินเสียงที่ดังอะค่ะคุณลุงมันจะมีเสียงแบบ เสียงดังในหูเราอะค่ะคุณลุงแต่ถามว่ามันหงุดหงิดไหมมันก็ไม่ได้หงุดหงิดนะคะ
โอเคเข้าใจแล้ว อืม
ค่ะคุณลุง
ดีมากฟัง
แบบนี้ค่ะ
ใช่ครับคนที่ปฏิบัติทำได้ในระดับหนึ่งเสียงเนี่ย ภาษาที่เคยได้ยินบอกมีหูเหมือนไม่มีหู คือมันข้ามเสียงนั้นไปแล้ว นะไม่ว่าจะเสียงดังฟังชัดเสียงด่าทออะไรต่างๆนะไปสนรถไฟมา5 ขบวนพร้อมกันก็ไม่เป็นไรเครื่องบินขึ้นไปพร้อมกัน5 ลำ 10 ลำไม่มีปัญหาเนี่ยแปลว่า
ค่ะ
ภายนอกเราผ่านแล้วเหลือภายในเรา เข้ามาสู่ภายเราก็คือความแม่นก็คือเรื่องของไอ้ตุ๊บตับ หัวใจ ตามหัวใจเราเนี่ยครับหายใจให้เชื่อมโยงกับจังหวะหายใจ แค่นี้เดี๋ยวมันถึงจุดหนึ่งเข้าจังหวะกันดีปุ๊บมันจะโอ้โหเหลือเชื่อมากเลย นะเอาหัวใจเป็นหลักสติที่หัวใจ โอเคต้องรู้สึกตุบตับตลอดเวลานึกออกไหมครับ แล้วก็แบ่งความรู้สึกออกมาการหายใจเพราะการหายใจเราสามารถ control มันได้ หัวใจเราจะ control มันไม่ได้นะแต่เราต้องตามรู้มันได้ หัวใจมันทำงานโดยอัตโนมัติ โอเคไหมแต่ปอดนี่มันเป็น manual เนี่ยคือมันสามารถควบคุมให้เร็วให้ช้า ให้ยาวให้สั้นได้ งั้นก็ตัวปรับก็คือตัวปอด แต่ต้องค่อยปรับเชื่อมกับหัวใจไปเดี๋ยวมันเข้าล็อกบันนี่เป็นแบบฝึกหัดชั้นหนึ่งที่ได้แล้วครับหัวใจกับ
ค่ะ
ปอดนะครับถึงจุดหนึ่ง จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะจุดนี้นะครับ แต่ลุงได้มาแล้วคือ
ค่ะ
ในเศษ1 ส่วน 100 ล้านของวินาที หัวใจจะหยุดเต้นพร้อมกับปอดจะหยุดหายใจ เป๊ะผมได้ตรงนี้มาครับบอกให้ก็ได้ ไม่ทราบว่าคนอื่นจะได้ตามหรือเปล่า ถ้าได้แบบเดียวกันที่ลุงกำลังพูดถึงโอ้โห ดีแล้วฮะจะเพิ่มผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติได้ถึง มาช่วยโลกกันนะ
ค่ะคุณลุง
บอกเป็นเส้นชัยไว้เลยฮะตรงนี้ครับเพราะมันคุยไปถึงตรงนี้แล้วต้องบอกเส้นชัยไว้เลยนะ คิดจนสุดคิดนะตรงนั้นนะ
ค่ะ หนูก็เลยงงว่าเอ๊ะหนูทำงานประ
ไม่งงแล้วตอนนี้มันเป็นความเข้าใจแล้ว
ค่ะไม่งงค่ะคุณลุงแต่หนูรู้สึกว่า
กลับมาความเข้าใจห้ามงงครับ
ประโยชน์ของการงับอากาศอะค่ะคุณลุง ผลของการงับอากาศ
ครับ นั่นแหละดีแล้วนะฮะงั้นประกาศเริ่มต้นค่อยๆทำทีน้อยสองน้อยไป จะได้มากได้น้อยเหมือนกับเรากินข้าวนะฮะ บ่อยๆมันก็จะอิ่มของมันเองอุปมาเป็นเช่นนั้น กินแล้วมันก็ขับถ่ายไปตามปกติของมันเห็นไหม
ค่ะ
แต่ละวันแต่ละวันแล้วก็ทำเป็นกิจวัตรเอาไว้ของดีนะครับ นะพอไหม
อ๋อค่ะคุณลุงขอบคุณมากเลยค่ะคุณลุง
ก่อนจากกัน แล้วส่งผลไปหาลูกไหมทีนี้ผลที่เราทำเนี่ยลูกเป็นไงประกอบอาชีพเป็นไง
ลูกลูกดีค่ะคุณลุงแต่ว่าบางครั้งมันก็จะมี บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ความคิดไม่ตรงกันค่ะแต่หนูก็จะแก้ด้วยที่ตัวหนูเองค่ะคุณลุง
ดีมาก ดีมากต้องแก้ตัวเรา
เพราะหนูเข้าใจแล้วค่ะหนูไม่ปะทะเพราะ เนี่ยค่ะหนูใช้ตรงนี้ค่ะคุณลุงมันมาเองอะค่ะมันรู้สึกมาเองมันเห็นความรู้สึกของหนูเองค่ะหนูก็เลยหยุด
อย่าลืมว่าเป็นวัยของเขานะครับ
ค่ะ
เราเตือนในสิ่งที่ อะไรป้องกันตัวเองนะอย่าเห็นแก่กินอย่าเห็นแก่ดมจำให้ดี พี่น้องไปไหนทำอะไรไปทั้งคู่ นะครับก่อนไปไหนก็สื่อสารให้กับแม่ได้รับทุกครั้ง มันเหมือนกับแม่ต้องอยู่เบื้องหลังให้นะครับ โอเคไหม
ค่ะ
เบื้องหลังก็หมายความว่าหมายความป้องกันก็ป้องกันข้างหลังให้เขา เขาจะเดินหน้าของเขาโดยสติปัญญา โดยวัยของเขาโดยการเรียนรู้ของเขาแต่ทั้งหมด ก็อยู่ในกรอบในสิ่งที่เราควบคุมได้โอเคไหมครับ เราทำใจไว้ตรงนี้เองนะครับ แล้วคอยชื่นชมเขาเวลาเขามีอะไรขึ้นมาก็ชื่นชมก็ตามปกติ แต่ไม่ใช่ ไปเตะตัดขาเขาตำหนิได้แม่ขอตำหนิได้ไหมประมาณนั้นครับถามเขาก่อน
ค่ะ
<laughs> เขาจะยอมหรือเปล่าใช่ไหม แม่ขอตำหนิได้ไหมที่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันคุ้นเคยนะภาษาเนี่ยให้รู้ไว้
ค่ะ
แปลว่าขอถามใจเธอดูก่อน เนี่ยโอเคไหมครับแบบนี้ขอให้เอาแนวทางภาษาเดียวนี่นะครับไปใช้ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
ก็ได้แนวทางจากคุณลุงเนี่ยค่ะคุณลุง
อืม
มาคุยกับลูกอะค่ะมาปรับหลายๆอย่างอะค่ะคุณลุง
ครับก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในครอบครัวในการงานและบริวารทั่วๆไปในวันหนึ่งข้างหน้าเขาก็เติบโตไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
เอาล่ะ
คุณลุงค่ะ
ตกลงแค่นี้พอไหม
อ๋อค่ะคุณลุงกราบขอบพระคุณค่ะคุณลุง
ยินดีด้วยครับ